สบายดีพี่น้อง มื้อนี้คือแสงแดด แสงแดดยามเช้าตื่นขึ้นมาก็สิประมาณนี้ ธรรมชาติรอบรอบบ้าน สวยงามหลาย อันนี้คือเรือนน้องสาวเรือน เรือนน้องน้องเนาะที่ว่าอยู่เอื้อยน้องอยู่นำกัน ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามามื้อนี้ได้เข้ามานอนบ้านบ่ได้นอนอยู่นา <coughs> สิได้รีวิวสภาพอ้อมบ้านข้างบ้านข้างเรือน อื้อแสงแดดแยงตา <coughs> ตื่นเบิดแล้วบ่แถวนี้ อะ กล้องคือบ่แจ้ง โอ๊ยบ่ได้เปิดไฟ ฮะ ออกไปเมื่อหน้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็สิเข้าน้ำซะก่อนมื้อนี้ รู้สึกเพลียเพลียผู้ใดสิไปเข้าให้
โอ้ยโซโซ่ไปมาเล่นแม่บ่ ให้พ่อไปเสียพญานาคกันนอนอะไรอยู่หั่น
นี่ก็เรือนน้องสาว
มันเบิดก็มีดอกคนเขา
เพิ่นแต่งตัวสิออกไปเมื่อหน้าไปบ้านกะ <laughs>
ไปเด้อไปเด้อสาวบ้านนาผ้าสวย
เพิ่นสิไปบ้านกะ โอ๊ย ถูเรือนบ่นี่ถูใหม่เด้อก็ย่างมาก็บ่ถือเกิบ อันนี้ก็คือเรือนน้องสาวหลานสาวเนาะนี่ก็ดิป้าตื่นมายามเช้าก็สิมารีวิว
ไปไปไทยอยู่น่ะ
ภาพจักหน่อยจักหน่อย
บอกให้พ่อไปไทยอยู่น่ะ
ดีพอแล้วว่าบ่เห็นหง
อุ้ยใช่เหรอ
แม่นว่ะ
โอ้ยเราเสียบเป็นเลย
<laughs> โอ้ยเขาสอบมามาหลักเกิบ
ไปให้สอบเนาะ
ถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ <laughs> พอได้
ลักเกิดลักเกิดออกซื้อ
พอได้ลงอันเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องชาวเพจเฮา ภาพธรรมชาติอยู่บ้าน อยู่ประเทศลาวคืออยู่บ้านห้วย แขวงสะหวันนะเขต นครไกรสอน <laughs> ตื่นเช้ามาก็สิประมาณนี้แหละ
โอ้ย
มาฮอดนี้ก็สิจบ จบคลิปซะก่อน เอาสั้นๆหน่อยหนึ่ง แม่ใหญ่ศรีสิออกไปนา
ไป